สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเข้าสู่ตอนที่อาจเป็นหัวใจของศึกก็อดวัลเลย์เมื่อชายผู้ประกาศจะครองโลก ต้องเผชิญหน้ากับความจริงสุดท้ายในชีวิตของเขา ตอนนี้มีชื่อว่าเสียงสะท้อน ซึ่งไม่ใช่เพียงเสียงแห่งการปะทะของฮาคิ แต่คือเสียงจากหัวใจของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ยังคงหลงเหลือความฝันอยู่ในความสิ้นหวัง และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ภาพหน้าปกเปิดของตอนนี้คือลอและเบโปนอนพักอยู่บนก้อนเมฆใช้ซีอุสเป็นหมอน ใบหน้าอิ่มเอิบและสงบเหมือนการพักใจหลังศึกใหญ่ ภาพนี้ไม่ได้เป็นเพียงความน่ารักของคู่หูจากกลุ่มฮาร์ดแต่คือการบอกเป็นนัยว่า ก่อนที่พายุลูกใหม่จะพัดมา มักมีช่วงเงียบที่เตือนให้เราฟังเสียงสะท้อนจากอดีต จากภาพเงียบสงบตัดเข้าสู่ความโกลาหล ท่ามกลางซากแห่งสงครามในก็อดวัลเลย์ร็อกซ์ยืนอยู่ท่ามกลางควันไฟ ร่างของเขาไม่เหลือเค้าความยิ่งใหญ่ มีเพียงดวงตาที่พร่ามัว และหยาดน้ำตาที่ไหลไม่ขาด ความฝันที่จะล้มล้างโลก กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เขาเองก็ไม่อาจตื่น เบื้องหน้าเขาคือโรเจอร์และการ์ปที่ยืนเคียงกันสองคน ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นศัตรู แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ร่วมรับรู้จุดจบของคนที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ร็อกซ์พึมพำเสียงแผ่วเบา เหมือนคนที่เพิ่งตระหนักว่า สิ่งที่เขาต่อสู้นั้นไม่ได้นำเขาไปสู่เสรีภาพ แต่สู่พันธนาการที่ตนสร้างเอง พลังฮาคิราชันของร็อกซ์ปะทุขึ้นอีกครั้ง ดาบในมือสั่นสะเทือนราวฟ้าร้อง เส้นสายพลังพุ่งออกไปรอบตัว
จนพื้นแตกร้าว แต่ในขณะเดียวกัน
ใจของเขากลับอ่อนแรง คำพูดที่หลุดออกมาจากปาก ฆ่าข้าที ไม่ใช่คำท้าทายของราชัน แต่เป็นเสียงวิงวอนของมนุษย์ที่อยากหลุดพ้นจากความทุกข์ โรเจอร์มองภาพนั้นด้วยสายตาสั่นไหว เขาไม่ได้เห็นศัตรูตรงหน้า แต่เห็นเพื่อนที่หลงทาง มือที่ถือดาบสั่นราวกับต่อสู้กับหัวใจของตัวเอง การ์ปเองก็ยืนนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ทั้งคู่รู้ดีว่า ต่อให้ร็อกซ์ล้มได้ ความเจ็บแค้นในใจเขาก็ยังคงสะท้อนอยู่ในโลกใบนี้ คำบรรยายในหน้านั้นกล่าวว่า ทั้งคำพูด ท่าทีและสีหน้าของเขา เป็นสิ่งที่ไม่ต้องมีคำพูดใดเพิ่มเติม เพราะทุกคนในที่นั้นรู้แล้วว่าศึกนี้ไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่คือการปลดปล่อย ร็อกซ์พุ่งเข้าหาทั้งคู่ ดาบและฮาคิราชันปะทะกันกลางสนามรบ เสียงดังก้องโลกทั้งใบ เหมือนจะสั่นตามแรงของราชันทั้งสาม พลังของร็อกซ์ในตอนนี้ไม่ใช่พลังของผู้ต้องการครองโลกอีกต่อไป แต่คือพลังของคนที่สูญสิ้นศรัทธาในทุกสิ่ง การ์ปพุ่งหมัดเต็มแรงเข้าใส่ร็อกซ์ ฮาคิของเขาแตกกระจายเป็นรัศมีรอบหมัด เสียงดังสนั่นทั่วฟ้า ขณะเดียวกันโรเจอร์ยกดาบขึ้นพร้อมตะโกน ทันใดนั้นพลังของทั้งสองรวมกัน กลายเป็นแรงกระแทกมหาศาล จนพื้นดินทั่วก็อดวัลเลย์แยกออกเป็นสองฝั่ง
ในจังหวะเดียวกัน ร็อกซ์ตะโกนสุดเสียง กักพลังทั้งหมดไว้ในร่าง ก่อนจะรับหมัดและดาบเข้ามาพร้อมกัน ร่างของเขาระเบิดด้วยฮาคิราชัน ขั้นสูงสุด เส้นพลังดำขาวฟาดขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นแสงที่ส่องทะลุเมฆ พลังนั้นสะท้อนออกไปทั่วทั้งเกาะ เสียงระเบิดดังขึ้นราวโลกแตก
เศษหินปลิวกลางอากาศ ชาวเกาะร้องไห้และกรีดร้อง
โรเจอร์และการ์ปกระเด็นออกไปไกล แต่ยังยืนหยัดได้ ทั้งคู่พูดพร้อมกันว่า ข้าจะกลับมาให้ได้ คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาเพื่อยืนยันว่าความถูกต้องและความฝันจะไม่ดับไปพร้อมกับร็อกซ์ ท่ามกลางฝุ่นควันร็อกซ์ยังยืนอยู่ ดวงตาแสดงทั้งความขมขื่นและความยอมรับ เขาแสยะยิ้มเล็กน้อย เหมือนเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เขาสร้างมาคือบทเรียนให้โลกมากกว่าอาณาจักรที่จะครอง ฉากต่อมาแสดงการ์ปและโรเจอร์ที่ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง เสียงลมพัดผ่านเหมือนเสียงสะท้อนของอดีต การ์ปพูดเบาๆ ความยุติธรรมถูกกลืนไปหมดแล้วสินะ ขณะที่โรเจอร์ตอบกลับ แต่ความฝันยังไม่ตายหรอก ภาพต่อเนื่องเผยให้เห็นกองเรือที่ถอยหนี
เกาะเริ่มทรุดตัวลงตามคำพูดของ
ท่านอิมในร่างของแซทเทิร์นมันจะถือว่าไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้ คำพูดนั้นกลายเป็นตราประทับของการลบก็อดวัลเลย์ออกจากประวัติศาสตร์ เสียงผู้บรรยายดังขึ้น รัฐบาลโลกพยายามฝังเหตุการณ์นี้ไว้ในความมืด แต่สิ่งที่พวกเขาไม่อาจปิดได้คือ เสียงสะท้อนของมัน เสียงที่ยังคงดังก้องผ่านกาลเวลา เหมือนระฆังที่เตือนว่าความฝันไม่อาจถูกลืม ฉากสุดท้าย การ์ปและโรเจอร์ รวมพลังขั้นสุดท้าย โจมตีร็อกซ์อีกครั้ง โดยพลังที่รุนแรง แสงจากการระเบิดยังคงเปล่งออกไป ราวโดมขนาดยักษ์ กลืนทั้งเกาะ ภาพค้างไว้พร้อมคำบรรยายสุดท้าย มันสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ เสียงสะท้อนของก็อดวัลเลย์ยังคงดังอยู่ในยุคปัจจุบัน ในหัวใจของผู้ที่สืบทอดเจตจำนงแห่ง D นี่คือเสียงสะท้อนจากก็อดวัลเลย์ตอนที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลก One Piece และอาจเป็นคำตอบของคำว่าเจตจำนงแห่ง D ที่แท้จริงก็เป็นได้ เสียงที่ไม่เคยหายไปจากกาลเวลา คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม
เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย
และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ
ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ